ครับผมเป็นพี่น้องที่น่ารักครับแพงทุกคนทุกคนมาพี่น้อง มันนี้บ่าวเพชรจัดตำกุ้งสด อันนี้เม็ดกระถินเด้อพี่น้องมาตำกุ้งสดปลาแดกนัวๆก็ลองเบิ่งละพี่น้องกลางเว้น จักปิ้งปลาขาวหรือปิ้งปลาหยังมู่นี่ ปิ้งปลาหน้าบ้านเฮานี่ล่ะ แก้วบองพร้อมเด้อพี่น้องมาพี่น้องบัดนี้ สวัสดีครับพี่น้องมาพี่น้องเอา แซ่บๆบ่าวเพชร
ดอกมะนาวน้อยเนาะ
<laughs> มาพี่น้อง แก้วบองว่าตำกุ้งสดพี่น้องแต่มันอยู่ไก่เลยพี่น้องเด้อ ป้าแม่คงมันไม่ธุระคือเก่าเพิ่นนะครับผม มาเด้อมาเด้อ ปิ้งปลาฮ้อนเลยพี่น้อง เนาะ กุ้งสด มาเด้อพี่น้องเอ้ย แก้วบอง อืม แก้วบองแมงดาตัวนี้ สุดยอดเลยพี่น้องของหมัก
ไข่ปิ้งคือปอดมะนาวมะนาวกินดีดี
อืม อืม
มะนาวกินเขากับไข่ปิ้ง
อืม
อร่อย
ตำบักหุ่งก็โคตรแซ่บเลย
อร่อย
อืม
เบิ่งแจ่วดองสิบบาทเด้นี่
อืม
แจ่วแมงดา
อืม
ปลาเนี่ยหากินดีๆเด้อ มีก้างเด้อ
อืม
ปลาขาวเด้อ
อืม แกบอกจะเลี้ยงแซ่บไหม
อากาศดีดีเนี่ย
อืม
มาจอบเบิงโค้งเขาเจ้า เขาเปิดด่านมาเขาบ่เปิดครับ
มันมาเฮ็ดธุระมันมาจอบด่าน ผมได้ยินข่าวอันพี่น้องว่าจะเปิดด่านนั่นทีหนึ่ง มาเบิ่งด้วยตาตัวเองให้ได้เปิดพี่น้อง <laughs> อืม อืม อืม
มันซื้อแล้วเก้าลูกหนึ่งร้อย
อืม
มีได้เก้าลูกหนึ่งร้อยบาท
อืม
อืม
ว่าน้ำหอมบ่
อืม
อืม
ซื้อไว้กิน
อันนั้นที่ผู้ขายเอามาใส่รถให้อ่ะ อิ่มที่รถเติมรถว่าไปจนตื่น มันหนักจนได้ว่ามันเติมเลย อืม
พี่น้องพุง
อืม
ท้องได้สองเดือนแล้ว เขาจะเอาสาดมาปูนอนเนี่ย
อืม
เขามีสาดอยู่นะ
ซื้อน้ำพะไยนั่นบ่
เขาจะได้นั่งไล่สดอยู่นี่นะอืม
<laughs> มีผู้เฒ่าอ่ะโย่สามล้อโย่รถเข็นมาขายสามเป็นสื่อซอยแบบ เจ๊ตนเนาะ
เขาเลี้ยงจะแสบอยู่บ่
ครับ เราเรียกร้อง
กินไข่
อืม
ไข่ทอดมะนาวมะนาวกินไข่ ตอนนอนรับเลยพี่น้อง นอนหน่อยรับ
อืม
เปิดประตูออกเบิดสี่บานเลย ฮักกะรับ ฮักกะรับตอนมันใจเอค่ะ
อืม
ดูดนมอยู่รับเลย
ว่าเย็น เย็นแห้ง ก็หันไปทางโค้งไปเลย
อย่าเฝ้าเมื่อเด้อ นอนเล่นอยู่นี่ก่อนมือนี่
ยังไง โอเคเจ้าขอบคุณเย่เป็นเนี่ย
ฉันยังไม่อยากเมื่อ
อืม
ก็ฮ้อนมาเมื่อเฮือน
อืม
เมื่อไปเปิดแต่พัดลมประหยัดไฟเนี่ย ค่าไฟเดือนละสองร้อยพุ่น
อืม
<laughs>
อยู่เงี้ยกับเซ้งไม่ต้องเลย ได้ออกมากก็มีแห้งนะแม่เนาะ
ค่าไฟเดือนเดือนละสองร้อยค่าไฟเฮือนข่อยพี่น้องเอ้ยคนเราอุกใจอยู่เลย
อืม
เมื่อวานนี่สองร้อยเจ็ดสิบจ่ายค่าไฟ เฮือนยังบ่มีหยังนะมีแต่พัดลม
อืม
กลางคืนก็ดับเบิดพี่น้องบ่ได้เปิดไฟ ประหยัดไฟ ค่าน้ำแห้งคักได้บาทที่พี่น้องสามสิบบาท <laughs> เดือนหนึ่ง
นี่แต่น้ำบ่ค่อยแพงเนาะ
อืม แต่เขาว่าถ้าถ้าถ้าได้น้ำล้วงเข้าไปสิแพงได้ค่ะน้ำบัตร
อืม
ถ้าได้น้ำล้วงเข้าไปใส่นะ
อืมมันแห้งกว่าบาง
อืม มันแห้ง ข่อยแห้งมาแห้งข่อยก็มีได้แล้วข่อยบ่ได้สนน้ำล้วงละ
อืม อืมเราก็แห้งจนว่า อันตัวสีก้นเพิ่นนี่เสด็จดงกันวันบังไฟ อืม
ข่อยสิเอาสารมาปูก่อนเนอะ
อืม
มอนมานอนหลินกับมานาหน่อยกันนะ มานาหน่อยลงมานอนหลุมกัน อีหลามานอนหลุมเด้อลูกเด้อ แม่ปูสาดนอนหลินกันเฮา มาเที่ยวได้พี่น้องมื้อนี้มาเที่ยวแม่น้ำโขงมื้อนี้นะพ่อเนาะ
แล้ว
บ่าวเพชรพามาเที่ยว ขึ้นรถเพิ่นว่าได
มาเด้อกินข้าวพี่น้องทุกผู้ทุกคนผู้ใหญ่ใจดี
พี่น้อง ข่อยก็ดีใจ
ฟังไทยฟังเล่าว
ไปขึ้นรถเพิ่นว่าได
ทั่วโลก
เจ้าสิพาเขาไปเที่ยวว่าอึ้งว่ะสิพาไปเที่ยวมื้อนี้เขาเจ้าเปิดด่านเปิดบ้านเปิดเมืองแล้ว <laughs> ข่อยก็เลยว่าเออเอาไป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 เกียมฮอดสาดมาเรียบร้อย
ไปสิมาเบิ่งคนทะลังเขาไทยเนาะ
ผัดมาแล้วแล้วนี่เด้หมองพามาเที่ยวเที่ยวหยังเอ้ากะริมโขงเพิ่นว่าได้ เว้ยคนละชูนไร ข่อยอุตส่าห์เกียมหมอนเกียมผ้าห่มมา อืมพื้นใหญ่อยู่
พื้นใหญ่บ่แม่พื้นเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบบาท
ขออนุญาตได้พี่น้องขอกินน้ำหน่อย โอเลี้ยงเนี่ยมันก็คล้ายๆกับกาแฟเด้ เนาะ
ข่อยเกียมผ้าห่มมามึงไง
กินแล้วก็บ่เพชรนี่หัวใจสั่นคือกันเด้อโอเลี้ยงก็ได้ อืม
เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าแม่ธรณี
ป๊าบกินน้ำตำหุ่งสิเบิดนี่พี่น้อง
ลูกหลานขอนอนในเด้อสักครู่หนึ่ง แม่จะพานอน แม่จะพานอนแบบนี้
เขาเจ้าเอียบเกียบพอดีกินแต่ว่ากลางหลายๆในป่านี่
อืม
อืม
มันต้มปลา
ยิ้มมาพี่น้อง เนี่ยครับ อย่าบอกอย่าเอาของข่อยกินเด้อ จะแม่งด่าข่อย
ไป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 นอนไป เดี๋ยวพานอน
เอากินอันเพิ่นนั่นอันเพิ่นรับไปคำหนึ่งแล้วเพิ่นตื่นมาเห็นอันนี้บัดเนี่ยบ่อยากนอนบัดเนี่ย
นอนลูกนอนแม่พานอน
นอนเย็นบ่เย็นดีอ่ะ
เออมันรถเย็นค่ะ
เอาไปน้องสำหรับคลิปนี้บ่เพียงกี่ใบสำนีเด้อครับ พอไม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนง่ายๆแบบสไตล์ครอบครัวเฮาได้อพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี คือคนในครอบครัวสวัสดีครับ